สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กับสวนชายคาบ้านครับ คลิปนี้พามาดู Colocasia Black Sapphire Gecko แบบชัดๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เวลาเราไปเห็น หรือเวลาไปเจอที่เขาบอกว่าเป็น Black Sapphire Gecko หน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็มันใช่ไม่ใช่ยังไงนะครับ คือเรื่องของเรื่องเมื่อก่อนน่ะนะครับ เรามีต้น painted black กันเยอะนะครับ แล้วก็ส่งต่อกันมาทำให้เราเข้าใจกันผิดว่าเจ้า painted black เป็น Black Sapphire Gecko นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมพามาดู Black Sapphire กันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะได้ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ เวลาเราเจอแล้วว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับ จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกต Black Sapphire นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ใบนะครับ ลักษณะของกายภาพทางใบนะครับ เป็นหน้ากลมๆแบบนี้นะครับ เป็นไม้สีดำ เป็นไม้ดำนะครับ ถามว่าแลไหม จะว่าแลก็ได้นะนะครับ เป็นไม้ดำนะครับ หน้าดำนะครับ มีความเล่นแสงนะครับ มีความเงาอยู่นะครับ ใบใหม่หลอดใหม่จะเขียวมาก่อน แล้วก็จะเริ่มกลัดสีเป็นสีดำในที่สุดจนเป็นแบบนี้นะครับ จนเป็นแบบนี้ ด้านหลังใบนะครับ มาดูด้านหลังใบและก้านใบนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ ไม่มีสีอื่นเลยนะครับ มีสีน้ำตาลแดงแบบนี้เลยนะครับ ก้านใบจะต้องสีน้ำตาลแดงนะครับสำหรับ Black Sapphire Gecko นะครับ ก้านหลังใบนะ เป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ ให้ลูกชิดแม่นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ อย่างแม่นี้มีลูกอยู่สี่หน่อนะครับ เปิดใบแล้วสองหน่อนะครับ แล้วก็อยู่ที่ยังไม่เปิดใบอีกสองหน่ออยู่เนี่ยบริเวณเนี้ยอีกสองหน่อนะครับ ต้นนู้นก็เป็นหน่อที่ชำไว้นานแล้วนะครับ เป็นสองใบนี้เป็นสองใบที่แทงมาใหม่นะครับ แทงมาใหม่หลังจากชำรากเดินดีแล้วล่ะนะครับ สูงเต็มที่ได้ถึงเต็มฟอร์มได้ถึงสี่ฟุตนะครับ สี่ฟุตก็อยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบ เลี้ยงได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบเลี้ยงได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำนะครับ เลี้ยงแบบดินบัวก็ได้นะ ปลูกแบบบัวก็ได้นะครับ เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ของลุงไบอันเขาเขียนไว้งั้น ต้นนี้เกิดจากการผสมนะครับ สายพันธุ์บีดขึ้นมาโดยลุงไบอันจากสวนไบอันโบตานิคอลนะครับ ผมให้ดูใบกันชัดๆอีกทีนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้ดูมุมบน นะครับอ่าให้ดูมุมบนมุมด้านบนประมาณนี้นะครับ ให้ดูใบชัดๆนะครับใบกลมๆแบบนี้นะครับใบยับยับหยิกหยิกมีสีเขียวเหลือบเหลือบเขียวเขียว ด้านหลังใบเป็นสี น้ำตาลเหลือบเหลือบม่วงม่วงแบบนั้น ไม่ใช่นะครับ Black Sapphire น่าจะต้องกลมและใบก็จะไม่ยับมากนะครับ ยับน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเป็นไม้สีดำนะครับหลังใบก้านใบเป็นสีน้ำตาลแดง ให้ลูกชิด ต้นแม่ นะครับ จัดเป็นไม้ที่ได้รับการยอมรับว่าโตช้าแล้วก็ จ่ายลูกยากระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงยากมากมายอะไรนัก นะครับโอเคครับ สั้นๆเพียงเท่านี้ครับพาดูอีกรอบหนึ่ง นะครับปึ๊บ นะครับวนดูกันอีกรอบหนึ่ง แบบเร็วๆ อ่ะโอเคครับเวลาไปเจอ ที่เขาว่าเป็น Black Sapphire มันจะใช่ไม่ใช่นะครับลองเทียบดูนะ นะครับโอเคครับคิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ